Hi hi มาแต่งหน้าไปเที่ยวคาเฟ่กันดีกว่า วันนี้เราจะไปเที่ยวคาเฟ่ อันดับแรกของเราลงด้วยเบอร์นวาเจล เนื้อก็จะเป็นเนื้อใสๆ แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้คือเบอร์นวาเจลนะคะ ช่วยบำรุงผิว ทาให้ทั่วเลย พอทาตัวนี้เสร็จแล้วเราก็รอให้มันซึม แบบรู้สึกเหมือนหน้ามันแห้งแล้วอะเราค่อยลงกันแดดตาม อืม พอมันซึมหมดแล้วใช่ไหม เราก็ลงด้วยกันแดด กันแดดของ Lalyn เนื้อก็จะเป็นเนื้อสีครีม ช่วยปรับผิวให้สว่างนิดหน่อย ไม่แต่ว่าไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้น อันนี้เป็นแบรนด์ของเราเอง ไม่ได้ทำขายด้วย ทำใช้เป็นขนาดทดลอง แต่ถ้าใครอยากจะซื้อก็สั่งมาได้นะ แทบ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 ให้มันทั่วใบหน้าให้มันเข้า อันนี้เราจะแต่งแบบเบาๆ เพราะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเห็นเปล่านะ ว่ามันจะขาวขึ้นมา เห็นไหม เออ เนี่ยเห็นไหม ข้างนี้คือข้างที่ทา ข้างที่ไม่ได้ทา จะช่วยปรับสีผิวหนึ่งระดับ อันเมื่อกี้หมดแล้ว แกะซองใหม่จ้ะ แบบอย่างง่ายเลยนะ แทบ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 ค่ะ เน้นเร็ว ไม่เน้นแต่งเยอะ อืม จะเห็นไหมเนี่ย ข้างที่ทา กับข้างที่ไม่ได้ทา มันจะใสขึ้นมานิดนึงแหละ ไม่ได้เขียนคิ้วมานานแล้วก็ไม่เขียนแล้วด้วย คือทากันแดด ทาแป้ง ทาปาก แล้วก็คือจบเลย ทาคออีกหน่อย ไม่งั้นคอจะลอยนะแก ขอเติมคออีกนิดนึง นี่จะไปคาเฟ่ คาเฟ่ไหนดี นึกไม่ออก
ในวันที่เคยมืดมนใจหลงทางไม่มีใคร
อืม
เธอคือแสงตะวันส่องเข้ามาเปลี่ยนทั้ง
เสร็จแล้ว กับการลง
ใจ
กันแดดของเรา
คิดว่ารักต้องเหนื่อยต้อง
จะดูดีกว่าตอนแรกนิดนึง แค่นิดเดียว เสร็จแล้วก็ตามด้วยแป้ง ตัวนี้เราซื้อมาใส่แยกนะ นะ แป้งคือใส่ตรงนี้ได้ เอาไว้ปัด ปัดปัดเกลี่ยๆ เราว่ามันไม่หนา ไม่หนักหน้า แต่รอให้กันแดดเซ็ตตัวแป๊บนึง ระหว่างกันแดดเซ็ตตัวหวีผมดีกว่า หวีผม นี่เคล็ดลับเราอย่างนี้ เราเป็นคนไม่ชอบทาน้ำหอมเท่าไหร่ ไม่ค่อยฉีดน้ำหอมเท่าไหร่ ก็จะฉีดลงไปในหวี แล้วก็หวีผม ตัวนี้ได้มาใหม่ เป็นนา เป็นตัวนา ฉีดลงไปเลยค่ะ กลิ่นอะไรไม่รู้ แล้วก็ฉีด จากนั้นก็หวี น้ำหอมก็จะติดอยู่ที่ผม ไม่มากจนเกินไป แต่ก็ไม่น้อยจนเกินไป ถ้าคิดว่ามันน้อยไปก็เพิ่มอีกสักชุดสองชุด อืม ผมเราก็จะหอมไปด้วย อืม หอม เสร็จแล้วกับการฉีดน้ำหอมของเรา <coughs> เสียงหายไปเที่ยวก่อนตัวแหละ ตามด้วย แป้ง แป้งตัวนี้ แป้งอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะใส่ลงไปในขวด นะ ปัดผม อืม ถ้าใช้เป็นแป้งแบบนี้ มันจะแบบไม่ได้ดูหนักหน้า ไม่ได้ดูหนาจนเกินไป เน้นแบบเบาๆ ใสๆ ใสๆ ไม่รู้ว่ารุ่นชอบไหม แต่ฉันชอบ ฉันชอบแบบนี้ ให้ทั่วใบหน้านะจ๊ะ แสงไม่พอ อ่ะ ขยับให้ดูหน้านิดหน่อย อืม อาจจะมีอยู่สีว่างปะไป ก็จะเป็นประมาณนี้ คิ้วเยอะแล้ว คิ้วเข้ม ไม่ทาเกียตามด้วย ลิปกลอสของ Love Potion ตัวนี้เป็นสีใสๆเฉยๆ เปลี่ยนสีนิดหน่อย แล้วก็มี glitter เบอร์ศูนย์ศูนย์ป่ะอันเนี้ย ไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าใช่ ตัว Galaxy Gloss มันก็จะมีแบบความชมพูชมพูนิดหน่อย ตามด้วย ตัวนี้ ทูกี้ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ตัวนี้จะเป็นสีเบอร์ศูนย์ห้า แดง แดงแบบแดงเลย เอาทาข้างใน ให้ปากดู สุขภาพดี กลายเป็น แดงๆ นิดๆ หน่อยๆ จริงๆก็เสร็จแล้วนะ ขอหวีผมอีกหน่อยแล้วกัน ให้มันเข้าทรงหน่อย ไม่รู้จะทำผมอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน จบแล้ว เบาๆ ปักเรื่อยๆเรื่อยๆนิดหน่อย ไปถ่ายรูปได้ ไปแล้ว บ๊ายบาย